สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ซิติรันฮะวิ่งแถวบ้านเนี่ยครับเพราะว่า,วาสันดีบอกว่าขอพักเหนื่อยเห็นว่าน,นันดีวิ่งมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะก็แข็งแรงขึ้นแต่วันนี้บอกขอพักเหนื่อยก็ไม่เป็นไรก็ให้เขานอนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมวิ่งคนเดียวก่อนวันนี้นะฮะวันนี้ก็วิ่งมาแวะที่มสวประธธีสถานมิจเริญวันนี้เป็นวันพฤหัสนะมสวประธธีสถานมิตลาดนัดนะพวกเราแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยมีอยังค้างกับพฤหัสนะครับจำได้ไหมผมยังติดนั่นอยู่ยนนนะีอากกจิ มะล,ละกอเขาอะน่ากินมากเลยมะล,ละกอคอนแลนที่ดูหวานมากเลยนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันเช้าวันพฤหัสแล้วพรุ่งนี้วันหยุดนะครับก็เตรียมตัวอีกวันหนึ่งพึกหน้อยนะขยับตัวกันนะครับออกกําลังกายนะวันนี้ก็ดีเมื่อวานก็ดีครับเมื่อวานตั้งแต่เช้าเลยเราก็มีงานลง MOU อร่วมกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีอยู่3ท่านท่านก็ให้เกียรติมาลงนาม MOU ร่วมเราท่านหน้าที่ท่านก็คืออะไรอย่างฮนะเช่นรับคําร้องเรียนจากประชาชน ดูกฎหมายที่มีข้อขัดข้องต่างๆแล้วก็ดูแลหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศความร่วมมือก็ดีครจะได้ช่วยกันดูแลประชาชนให้ให้ละเอียดขึ้นแล้วเราเองก็จะได้มีคนนอกที่มาช่วยดูแลเรื่องข้อร้องเรียนต่างประชาชนรวมทั้งประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเพราะว่าขอบเขตของท่านะไปอยู่ครอบคลุมหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะช่วยดูเรื่องกฎหมายที่มีความล่าช้าอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อวานก็มีคุณกึ้งนะคุณกึ้งก็กรุณาให้มาค่ากึ้งเออเขาตังก็ทำงานหลายอย่างที่เราไม่นึกนึกไม่ถึงนะทาเมื่อวานที่มีแพลตฟอร์มที่ช่วยให้กับคนที่เด็กๆที่มีปัญหาอาจจะเรื่องความโกรธความเครียดเรื่องซึมเศรา้าเรื่องอะไรเงี้ยก็แทนที่เด็กจะอยู่คนเดียวก็มาคุยกับแอป,ปได้ลองประเมินความรู้สึกตัวเองนะว่ารู้สึกยังไงแล้วก็ ถ้าฉุกเฉินก็มีสายด่วนให้คุยกับทางกรมสุขภาพจิตได้ก็เป็นแอป,ปที่คุณาทางคุณกึ่งบริษัททีทีเอร่วมกับกรมสุขภาพจิตแล้วมีคุณหมอมาด้วยทั้งวันคุณหมอทั้งน่าร,รักท่านก็ให้คําแนะนําก็ดีเพราะว่าถือว่าเป็นมีผู้ที่มีความรู้มาให้คําแนะนานะครับแล้วก็คุณหมอก็พูดดีฮะว่ามีเรื่องอะไรแบบเด็กมีอะไรเงียเข้ามาขอคมาคุยด้วยอะไรเงี้ยฟังเขาเยอะอย่าเพิ่งไปพูดหลายๆครั้งเลยเนี่ยเราพยายามไปเสนอทาง ให้ทำนู่นให้ทำนี่ให้ออกกำไลให้เครียดหรือไปปลอบใจว่าโอ้ยคนอื่นแย่เลยอย่างเงี้ยจริงแล้วหลักง่ายสุดคือฟังให้เยอะก่อนฟังให้น้องให้ลูกกหลานๆเขาระบายไว้เยอะฟังให้เยอะแล้วก็คือเอ็มพัฒ์ไทยเขาอะนะแล้วก็เพิ่งไปจัาวว่าใครผิดใครถูกฟังเขาแล้วเดี๋ยวค่อยๆให้เขาสะท้อนให้เขารีเฟล็กตัวเองออกมานะให้เขาสำรวจความรู้สึกตัวเองนะก็จริงแล้วมันก็คือนั่นคือหลักอาการดึงก็เรียกเป็นเ v ็นบีนอน มันไวโอเลนคอมมูนิเคชันให้สํารวจว่าเรารู้สึกยังไงแล้วเราต้องการอะไรอันนี้สําคัญนะบางทีเราเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงเราต้องการอะไรนะเวลานี้นะถ้าเกิดเราสํารวจตัวเองเรามีคนที่เราพูดระบายให้ฟังเราอาจจะเข้าใจตัวเองดีขึ้นก็ดีค่คุณคุณกึื่มาแล้วก็คุณกึื่ก็มีแอป,ปหลายอย่างที่ทำนะครับเมื่อวานนี้เป็นแอป,ปตัวหนึ่งชื่อบัตตี้นะแต่ว่ายังเรายังไม่ได้ให้โฆษณาตัวแอป,ปละเอียดเราอยากจะลองไปทดสอบดูก่อนว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็เผื่อฟังคอมเมนต์จากพวกเรา นะให้รอบครอบก่อนก็เลยเมื่อวานเลยยังไม่ได้ให้ชื่อแอปไปเดี๋ยวดูให้ใ้รอบครอบอีกทีหนึ่งให้ทีมงานลองดูแล้วเดี๋ยวถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะบอกแอปแล้วที่โหลดให้อีกทีหนึ่งนะครับคุณตึ้งคุณตึ้งก็มีหลายแอปมีเครื่องแอปของเกี่ยวกับเรื่องเรื่องไอ้ทำแพลตฟอร์มสำหรับขายของสำหรับขายโปรดักต์สำหรับอะไรเงี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับได้ละสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาได้เช้าเลยยินดีครับครับเอาเลยพี่ไปครับขอบคุณครับแล้วก็แต่นั้นก็ตอแล้วก็มี ไปดูที่สวนลุมพินีนะครับว่าสวนลุมพินีก็มีตึกว่างอยู่นะลุมพินีสถานก็เมื่อวานก็มีหลายงานวันนี้ก็ตอนนี้แต่เชา้าก็คงเดี๋ยวเข้าไปดูสนักข่างเมืองหน่อยฮะว่าจะ,จะดูเรื่องขังเมืองนิดนึงแล้วก็วันนี้ก็คงมีงานทั้งวันเหมือนกันครับก็ฝากคิดถึงพวกเราทุกคนนะวันนี้แสนดีก็หยุดก็อย่างที่บอกครับชีวิตมันเหมือนแจ๊สนะก็แสนดีคงไม่ต้องวิ่งทุกวันไม่เหมือนวงซิมโฟนีที่ต้องเล่นตามโน้ตแล้วตื่นขึ้นมาเหนื่อยก็พักก็ชีวิตก็คือแจ๊สที่เราต้อง ก็ต้องเล่นสดไปตามสถานการณ์นะครับตั้งเตรียมตัวให้พร้อมชีวิตมันไม่แน่นอน,นอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะมันไม่ใช่โน้ตที่เราต้องเล่นเป๊ะ,ปะทุกตัวเล่นผิดโน้ตแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันคือแจ๊สที่บางทีก็ต้องดูบริบทดูสถานการณ์ดูคนอื่นเ็าเล่นยังไงแล้วกเ็เล่นให้มันสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมในชีวิตนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอร้องเพลงให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะ เมื่อวานนี้ร้องไมเวด้วยความเขินอายเพราะว่านี่แล้วแต่นี่เขาอยากฟังไงเราก็พยายามหัดร้องในรถนะเพราะว่าเราขับรถคนเดียวก็หัดร้องอนละ้ก็ร้องจบได้ก็ดีครับเพราะว่าเขาก็ทําอันนี้ก็เป็นเด็กที่ก็ตู้ในแนวทางเขานะเขาก็เป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยเราก็ขอให้กำลังใจเขานะเขาก็ดิดอิดไมเวเหมือนกันนะครับก็เขาชอบเพลงนี้ก็เดี๋ยววันหลังก็เดี๋ยวพยายามไปฝึกใหม่วันนี้ขอร้องเพลงประจำตัวกอนนะครับ แม่กายจะร้องว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่ากลัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้ต้องเสียสละสิ่งใดฉันยอมตั้งใจเต็มที่แอ่เคียงรอยยิ้มของเธอคนดีตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันชออถึงคราอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หาย เผื่อคนที่รักเผื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไว้ตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไปสัญญาณบอกให้ฉันไปเสียงใจบอกฉันทุกครั้งทำเพื่อญญคนสว,ส,สวัสดีครับทำเพื่อกูทายูทำเพื่อคนข้างหลังทำเพื่อคนข้างหลังครับเดี๋ยวเราจะวิ่งต่อนะวันนี้อาจจะมีอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวดูก่อนวันนี้ว่าจะวิ่งไปแถว ถนนพระราม4นะช่วงปลายปลายทางเยอก็เคยนัดก,กับพี่คนหนึ่งไว้ว่าถ้าเราวิ่งผ่านไปช่วงเช้าหกโมงอาจจะไปแวะไปเยี่ยมเขาหน่อยแต่ไม่รู้เขาดูอยู่เปล่านะถ้าเขาดูอยู่ก็ช่วยตอบมันหน่อยแต่ถ้ามันดูอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็วิ่งผ่านไปเลยนะครับเดี๋ยวลองวิ่งไปนิดนึงออก็เดี๋ยวจะออกจากมออวอลแล้วแล้วเดี๋ยวจะวิ่งต่อไปนะก็เคยคุยกับพี่เขาว่าเออถ้าเกิดไปผ่านไปทางนั้นจะแวะไปหาเขาหน่อยแต่ไม่รู้เขาดูอยู่ปะถ้าเขาดูอยู่ก็เดี๋ยวเขาคงเขาคง ่ตอมโอเคครับทุกคนครับสวัสดีนะครับวันพฤหัสแล้วพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยววันนี้มีไรคงไลฟ์อีกทีหนึ่งคิดถึงทุกคนนะครับวันนี้แสนดีพักวันหนึ่งนะครับเพราะว่าแสนดีเนื่อยโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวมีเพื่อนพักทายหน่อยฮัลโหล where you from I'm from Bangkok I from India อ๋อตัวยู live here ฮัลโหลพูดไทยได้ไหมครับ I live t h r y e a r s อ๋อ thirty e r s ทำสุขีแล้วอ๋อ you พูดไทยได้พูดได้ในตัวยู live around here ทำงานที่อินโดรามา โอ้ยนอราห์มา t อ้ยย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  h ยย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 ย i ยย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  o ย a ยย o ยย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  o ยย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  o ยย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  n ยยยยยยย e ยยยย o ยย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 ยแต่เป็นคนไทยอยู่ไทยซิตนยอยย r อโอเค Thank you ครับว้า very good I met we I met you at the I ITCC yeah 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 I did with the yoga also h okay we met twice already okay bye see you ครับ okay บายครับสวัสดีจ้าเป็นไง NFC ทัวอยู่จะขายของเหรอหนูมาขายของโอเคขายลายจ้าหนูลงสลัดท่ะอ่าโอเควันนั้นไลฟ์ไปโหดไลฟ์ไปรู้คนมาเยอะแบบโอ้ดีครับโอเคนะครับได้เลยครับโอเคครับ โอเคครับไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะบ,บ,บ๊ายบาย